งานกาชาดประจำจังหวัดนครพนมนั้นขอถือโอกาสเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมคุณจุริรัตน์เทพอาจได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญ คุณ คุณชุติมา บรรเทาทุกข์ และคุณปัทมา วิทย์คำแหง วิทย์ดำรงนะคะทั้งสองท่านและคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดเรียนเชิญค่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ประการที่หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไหลเรือไฟ และศิลปวัฒนธรรมอันเก่าแก่และงดงามของชาวจังหวัดนครพนม ให้คงอยู่คู่บ้านเมืองตลอดไป ประการที่สอง เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์ในสังคม ประการที่สาม เพื่อจัดหารายได้ให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม สำหรับดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ เรือไฟในงานกาชาดจังหวัดนครพนม
ในการช่วย
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามลำดับ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยงานที่จะมอบเงินและสิ่งของลำดับแรกนะคะ เป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาด ลำดับที่หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับมอบในนามของท่านนายก
ลำดับที่สองนะคะ ลำดับที่สอง เทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
ไปไปไปมอบใหม่มอบใหม่ท่านนายก นะครับพอดีท่าน
ค่ะท่านดรสมชอบนิติพจน์นะคะ
เจ็บนิดนึง
ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานนะคะ
คุณวงศาท่านสสยุทธจักร เรืองวรบูรณ์ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและคณะรองนายกเหล่ากาชาดสมาชิกเหล่ากาชาด ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสองท่าน ท่าน หัวหน้า ส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครพนมท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนะครับท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดและท่าน หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจท่านนายอำเภอทุกอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมา เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ ตามที่ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมได้